ดูเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดสระแก้วนะคะ หลังจากปรากฏคลิปคนกัมพูชาเข้ามารื้อลวดหนามแล้วก็ยั่วยุทหารไทยมีไลฟ์สดออกไปด้วย
อืม
ล่าสุดวันนี้ผู้ว่าสระแก้วมีการพบหารือกับผู้ว่าจังหวัดบันเตียเมนเจยของฝั่งกัมพูชา เพื่อพูดคุยประเด็นดังกล่าวค่ะ ไปดูเรื่องนี้กันนะคะ ที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาด้านหน้าด่านถาวรคลองลึก จังหวัดสระแก้ววันนี้มีการเดินทางไปพูดคุยกัน คุณปริญญาโพธิสัตว์นะคะผู้ว่าสระแก้ว พร้อมด้วยคุณชวเนศยิ้มประเสริฐรองผู้ว่า และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เดินทางข้ามแดนจากฝั่งไทยไปยังฝั่งปอยเปตของกัมพูชา เพื่อร่วมประชุมกับนายอุมเรียเตรีย ผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจย และเจ้าหน้าที่ของฝ่ายกัมพูชา หลังจากที่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รักษาการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ที่แล้ว ซึ่งถือเป็นความสำเร็จในการใช้กลไกทวิภาคีเพื่อแก้ไขปัญหาระหว่างกัน
สั่งการให้ผู้ว่าสระแก้วเข้าไปพูดคุยเรื่องปัญหาชายแดน
และ
และการรื้อลวดหนามหีบเพลง เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน ก็คือคลิปที่เราเปิดไปเมื่อวานนี้นะคะ
อืม
ที่บ้านหนองยาแก้ว ตำบลหมักมุ่น อำเภอโคกสูง ชาวบ้านฝั่งกัมพูชาเข้ามารื้อ ซึ่งการประชุมดังกล่าวเกิดขึ้นครั้งแรก หลังจากผู้ว่าสระแก้วทำหนังสือถึงผู้ว่าจังหวัดบันเตียเมียนเจย เพื่อให้ดำเนินการให้ข้าราชการให้ราษฎรของกัมพูชาเนี่ยออกจากพื้นที่บ้านหนองจาน อันนี้เป็นประเด็นรุกล้ำก่อนนะคะ จากนั้นมีการติดป้ายแจ้งเตือนสามภาษา ต่อมาเป็นเหตุการณ์ยั่วยุหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นรักษาการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจึงสั่งให้มีการพูดคุยกันให้เรียบร้อย ดีเดย์ก่อนวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ซึ่งทหารอาจเตรียมเข้าผลักดันและเคลียร์ปัญหาพื้นที่ต่างๆหลายจุดพร้อมกันค่ะ
ขณะที่เพจกองทัพภาคที่สองนะครับก็บอกว่ากองทัพภาคที่สองตรวจพบการกระทำที่ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของฝ่ายกัมพูชาเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานะครับโดยมีพลตรีจันทร์โซเพียตรานะครับผู้บัญชาการกองกำลังทหารประจำจังหวัดพระวิหารนำคณะผู้สังเกตการชั่วคราวหรือว่า ไอ โอ ที เข้ามาตรวจสอบพื้นที่ช่องอานม้านะครับบอกว่าจากการตรวจสอบพบว่าฝ่ายกัมพูชานำกำลังทหารกว่า ห้าสิบ นายพร้อมอาวุธปืนพกและปืนประจำกายนะครับเข้ามาในพื้นที่ซึ่งตรงนี้ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงโดยสาระสำคัญคือ หนึ่ง เรื่องการพกพาอาวุธเข้ามาในพื้นที่ฝ่ายกัมพูชานะครับมีการพกพาอาวุธเข้ามาเนี่ยตรงนี้ละเมิดข้อตกลงอย่างชัดเจนนะครับสอง การใช้บุคคลที่ไม่เป็นไปตามข้อตกลงพลจัตวาดาโตปาลาวันอัสลีบินชูคอผู้อำนวยการกองบินฝึกอบรมกองทัพบกมาเลเซียเดินทางมาเป็นหัวหน้าคณะผู้สังเกตการ ไอ โอ ที ทั้งทั้งที่ไม่ได้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยทูตทหารอาเซียนประจำกรุงพนมเปญถือเป็นการละเมิดข้อตกลงที่เราคุยกันไว้นะครับเพราะฉะนั้นบอกว่าจากพฤติการทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นหลักฐานชัดเจนที่สะท้อนถึงการขาดความจริงใจของกองทัพกัมพูชาในการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงที่ลงนามกันเอาไว้นะครับ
อืมอันนี้เป็นพื้นที่กองทัพภาคที่สองนะคะ ก็ระบุว่ายังคงมีการกระทำที่เป็นการละเมิดข้อตกลงของฝั่งกัมพูชาค่ะ
ครับ